ท่านที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณชาตรีศรีพยัคฆ์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาพญาเดินธงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่ด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีซึ่งเป็นผู้แทนจากทางคณะเจ้าภาพและเป็นผู้แทนจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ทำการจุดธูปเทียนขออนุญาตทุกท่านประนมมือขึ้นไว้นะครับ และท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยสุเทพพรหมประสิทธิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมที่ด้านหน้าโต๊ะพระธรรมเกียรติคัมภีร์ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และท่านที่3นะครับขอเรียนเชิญนายกิติคุณบัวแก้วจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณพ่ออุยันบัวแก้วที่ด้านหน้าเครื่องตั้งขอเรียนเชิญครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมกันเพื่อกล่าวคำอาราธนาธรรมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชรีอัฐิวรังอายาจทาสันติทะสตาปรชะทะชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง